ดูอะไรกัน
ตาแบบ
ช่วยหรือไม่ช่วยกัน
ไม่ที่อยู่มันที่
ไม่เห็นไม่ใส่ก็ได้ไม่ต้อง
ได้นะนี่ก็จะโดนท่อ ทับพอดี
ไม่เป็นไร มันหนังเหนียว
โตไปที่นั่นไหนที่เราไปสั่งมา
นี่ ฉันเห็นหมดแล้วนะ
เห็นอะไร
ไหนบอกอะไรวะ นี่กับเด็กนั่นไหนบอกไม่มีอะไร
ยิบโล พี่พี่เป็นอะไรอยู่พี่รู้ตัวปะ
เป็นอะไรหรอ เป็นคนที่เธอนอกใจไง
มีเหตุผลหน่อยดิพี่ ผมไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยผมแค่มาส่งเขาเพราะเขารถจอดไกลจากคณะ
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ให้แต่ความสำคัญกับมันน่ะ
พี่ครับ มันไม่มีอะไรเลยพี่มันไม่มีอะไรจริง
ๆ ไหนบอกไม่มีอะไรไง
ก็ไม่มีอะไรไงพี่นี่พี่ถึงขั้นต้องตามมาเฝ้าผมที่นี่เลย
ใช่ไงแล้วฉันมันก็เป็นอย่างที่ฉันเห็น
มันไม่มีอะไรเป็น มันไม่มีอะไรเป็นแบบที่พี่คิดเลย นี่พี่เป็นอะไรอยู่พี่รู้ตัวปะ
เป็นไรหรอที่เธอนอกใจไง
พี่มีเหตุผลหน่อยดิผมกับเอมไม่ได้อะไรกันผมมาส่งเขาเพราะรถเขาจอดไกลจากคณะ
หือเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ให้แต่ความสำคัญกับมันอะนะ
พี่ครับ มันไม่มีอะไรจริงๆพี่
จะชอบเด็กนั้นใช่ไหม เขาเป็นเพื่อนผม
เขาเป็นเพื่อนผมผมไม่ได้คิดอะไรกับเขาพี่ผมบอกพี่ตั้งไปตั้งกี่ทีแล้วพี่ไม่ฟังบ้างวะ ฮะนี่ยิ่งพี่ดิ้นมันก็ยิ่งไปเป็นตาม
จะแผนหรือไม่แผนอะไรก็ไม่สนใจหรอกแต่มันเป็นอย่างที่ฉันคิดเนี่ย เห็นอยู่อ่ะ
เออแล้วแต่
ไปไหนอ่ะ
ทำอะไรก็ทำผมไม่รู้จะคุยอะไรด้วย
เออก็มาดิ
ร้อนเว้ย ผมไม่รู้จะคุยอะไรด้วยละ
จะไปไหน
โอ๊ย ครับ
ครับ
อายุโอเค
วายวายวาย
ระวังนะ
ดึงหนีดิเห็นไหม การเจ็บเทคสอง หมวกบัง
มีใครเป็นไรไหมอ่ะ
เศษ ผักแล้วมันจะมารับ แล้วมันจะเล่นยาแมนรถ เพิ่ม มันจะเปิดที่รถ
แต่เรื่องจริงคือเขาอะไอ้หลงเขาใจเกมของเขา
แม่ไม่มาเลยนะ
อย่างที่ฉันคิด
มันไม่มีอะไรเป็นแบบที่พี่คิดเลยพี่ คือ มันไม่มีอะไรผม ผมก็แค่มาส่งเขาเพราะว่ารถเขาจอดไกลจากนะ
อย่าอย่าอย่า
นี่พี่เป็นอะไรอยู่เอาใหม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 ่เอาอะไรดีๆอะไรดี
เป็นไร
คัดก่อน ได้แล้วนะ
ไปตามแดด
กลับกลับมาร์กแรกกลับมาร์กแรก
มาแรก
เออใช่ใช่
แล้วแต่
ดีแล้วเนี่ยพี่ไม่ฟังมั่งวะ ฮะยิ่งพี่เป็นแบบนี้ยิ่งพี่ดิ้นแบบนี้มันก็เป็นไปตามแผนที่แม่ผมวางไว้หมดดิ
จะแผนหรือไม่แผนอะไรฉันไม่รู้อ่ะฉันรู้แค่ว่าฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันเห็นอ่ะ
ก็แล้วแต่พี่เลยผมไม่รู้พูดอะไรแล้ว
ไปไหน
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ก็ยังพูดไม่จบอ่ะ
คลิปโลคลิป
จับกบ
ให้เขากดไปเลยใช่ไหม
จับกบไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวขี่หลังได้
อ่ะงั้นระหว่างขนเอ้ยเราเราถ่ายชะตาก่อนแล้วกันเนาะข้ามไหลไปนี่แหละไม่มีอะไรมากหรอก ก็ถ่ายเขา
หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยเปื่อย
น่าสนุก
เคลียร์ตรงนี้หน่อย แล้วเข็นแล้วอ่ะ
รถวนหนึ่งรอบปึ๊บกลับมาอย่างนี้
คือพี่จีน่าบอกให้เรา
ถ่ายคอสเลยค่ะแบบแรก
ซ้อน
มาวิ่งไปด้านนู้น
ตรงเนี้ยเดี๋ยวนั่ง
เออเหรอ
ก็มีนิสิตอะไรก็นั่งนั่งอะไรกันอยู่
เราปีนแบบประมาณ
ตรงนี้มันดูรกไปไม่เท่าอ่ะคิดว่าเอาลองดูนี่ลองมองดู
เก๋ไหมฮะ
เอาออกว่า
เราเห็นคนใช้กันมาสักพักแล้วมันนำเข้า สร้างซื้อเขาจริงเลยนะ
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะว่ากล้องพี่
มันผ่านแค่นี้เอง
ไปไปแค่เมื่อกี้
เหมือนเดิมเลย
เห็นไหมก็ไม่ยากนี่ เออพี่จีน่าบอกว่าให้เธอขี่เราสองทางด้วย
ฮะ มันได้เหรอ
ไม่ลองไม่รู้เปล่า
อ่ะมามาลองดู ยังไงจะขึ้นไง
คุณเกาะข้างบน
ลองดูสิได้ปะล่ะ
ลุก ลุกยังไง
ได้ไหม
คืนนี้คาทาพาไปไหนเนาะ ซ้อนมอไซค์ไปไหนเนาะ กลับบ้านหรือเปล่า ฮะ
หัวเราะอย่างเดียว
พักก่อนหัวเราะอย่างเดียว
คาถาหัวเราะกบเกลื่อน
ไม่รู้ไม่รู้ไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะไรทั้งนั้น รอดูค่ะรอดูค่ะคืนนี้
โอ๊ยนี่พอแล้วกูจะโกรธมึงแทนแล้วนะนี่
เอาก็บอกให้ตีอ่ะ
ก็กูว่านึกว่ามึงจะทีแค่ทีเดียวไง ตีหลายทีนะนี่มึงตีนี่ใส่ที่นี่
โอ๊ยเจ็บเจ็บแล้ว
เจ๊มันมาแล้ว
คืนนี้คาทาพาไปไหนเนาะ ซ้อนมอไซค์ไปไหนเนาะ กลับบ้านหรือเปล่า ฮะ
หัวเราะอย่างเดียว
พักก่อนหัวเราะอย่างเดียว
คาถาหัวเราะกบเกลื่อน
ไม่รู้ไม่รู้ไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะไรทั้งนั้น รอดูค่ะรอดูค่ะคืนนี้
โอ๊ยนี่พอแล้วกูจะโกรธมึงแทนแล้วนะนี่
เอาก็บอกให้ตีอ่ะ
ก็กูว่านึกว่ามึงจะทีแค่ทีเดียวไง ตีหลายทีนะนี่มึงตีนี่ใส่ที่นี่
โอ๊ยเจ็บเจ็บแล้ว
เจ๊มันมาแล้ว
ห้ามขาดนะเพราะไม่งั้นสีมันจะซึม เสร็จแล้วก็ลงสีใช่ไหมแล้วก็ทิ้งไว้คืนนึง แล้วพอ มันแห้งใช่ไหมก็เอาไปต้มในน้ำเดือด คือมันจะได้เหลือง